สวัสดีค่ะ วันนี้ จะมาพูดถึงเมล็ดฝักบัวกันนะคะ นี่แกะออกมาแล้ว เป็นอย่างนี้ แล้วก็แซะเม็ด ข้างในมันจะเป็นเนื้อแบบนี้ วันนั้นเดินผ่านตลาด ตลาดนั้นอะเขาเอามาขายกัน อยากกินก็เลยซื้อมา แล้วก็มาเปิดดูใน Google นะคะ อืม เม็ดนี้อร่อย หวานมัน ขมนิดหน่อย เขาบอกว่าช่วยบำรุงเลือดด้วยนะ เพราะว่าช่วงนี้เพิ่งจะหายจากรอบเดือนแล้วมึนหัว รู้สึกอยากอะ่ะ เห็นแล้วก็เลยซื้อมา เหมือนอยากกิน บอกว่าสรรพคุณของเม็ดบัวนั้น อุดมไปด้วยวิตามิน เอ วิตามิน ซี วิตามิน อี มีโปรตีนเป็นส่วนประกอบอยู่ถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ และมีเกลือแร่ฟอสฟอรัส นอกจากนี้ตัวเม็ดบัวยังมีสรรพคุณบำรุงสมอง บำรุงประสาท บำรุงไต ช่วยรักษาอาการท้องร่วง และบิดเรื้อรัง และสรรพคุณพื้นบ้านที่ใช้กันเป็นยาบำรุงเลือด หรือหรือเพิ่มเลือดด้วยนะ อืม นี่น่าเราเลยรู้สึกอยากเกี่ยวกันไหมเนี่ย วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ